สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 นะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ มีชื่อเรื่องวันนั่งห้างในป่าช้าร้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อาชีพพรานป่า หาของป่าล่าสัตว์ ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ได้ไปลักขโมยของใครกิน อย่างมากก็แค่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ป่าน้อยใหญ่เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากจะพูดถึงความจริง ไม่มีใครอยากจะเข้าไปเบียดเบียนชีวิตใครหรอก แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน มันก็เลยจำเป็นต้องทำ และอีกอย่างสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เหล่านั้น ก็ล้วนเกิดมาเป็นผู้ถูกล่าอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงเป็นไปตามวงจรของการใช้ชีวิต แต่ชีวิตของการเป็นพรานนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป การเข้าป่าแต่ละครั้งมันเสี่ยงมาก โดยเฉพาะการเข้าป่าไปในป่าที่ตัวเองไม่เคยไป มันเหมือนกับพาตัวเอง ไปเจอบททดสอบอะไรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ สัตว์ดุร้ายบ้างไม่ดุร้ายบ้าง หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่านั้นๆ ดังเช่นลุงของผม ที่แกมีชื่อว่าลุงมี หรือว่าผู้คนส่วนมากจะเรียกกันว่าพรานมี ลุงของผมเป็นพราน ที่ผ่านการล่าสัตว์มาแล้วนับไม่ถ้วน และทุกครั้งที่เข้าไปในแต่ละป่า เขาจะได้สัตว์กลับมาทุกครั้ง จนตาสม พรานเพื่อนบ้านคิดว่าเขาคงจะมีมนต์เรียกสัตว์ป่าหรือเปล่า ทำไมสัตว์ถึงได้ออกมาทุกครั้ง ทั้งๆที่บางครั้งบางคราวไปด้วยกัน แต่ตนเองยังไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่แท้ที่จริงแล้วลุงมีก็เป็นแค่พรานที่เก่งมากๆไม่ได้มีคาถาเวทมนต์เรียกสัตว์แต่อย่างใด ทุกครั้งที่ได้สัตว์มามากมันเป็นเพราะว่าลุงมีอาศัยความสามารถของตัวเอง บวกกับความนิ่งของตัวแก และสิ่งหนึ่งที่ลุงหมีมีแต่พรานสมไม่มีก็คือ การเข้าป่าจิตใจจะต้องสงบนิ่ง ไม่หลงระเริงกับสิ่งต่างๆในป่าที่สร้างมาหลอกตา ซึ่งถ้าหากถามกลับว่าทำไมผมถึงรู้ ก็เพราะว่าผมเคยออกป่าล่าสัตว์กับลุงตลอด จริงๆแล้วลุงมี แกก็ไม่ได้อยากให้ผมไปด้วยหรอกแต่ผมอยากไป และผมก็รับปากว่าจะไม่รบกวน หรือสร้างความเดือดร้อนให้ลุงเด็ดขาด ลุงหมีจึงยอมให้ผมไปด้วยแทบทุกครั้ง อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ นิสัยอีกอย่างหนึ่งที่ลุงหมีมีแต่พรานสมไม่มี นั่นก็คือในแต่ละครั้งที่ออกไปล่าสัตว์ ลุงหมีแกจะตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจน ว่าวันนี้จะต้องได้สัตว์ประมาณกี่ตัวกี่ตัว ถึงจะกลับออกมาจากป่า ซึ่งต่างกับพรานสม ที่พอเข้าไปในป่าแล้ว ก็หลงละเลงกับสัตว์ที่เจอ จนบางวันก็หอบสัตว์ออกมามากมาย แล้วมาพูดคุยโมโอ้อวดว่าตัวเองเก่ง ส่วนวันไหนที่ไม่ได้สัตว์ก็จะหงุดหงิดโวยวายไปทั่ว และวันนี้ก็เฉกเช่นกัน ผมและลุงหมีพร้อมกับตาสม ออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน แต่ขากลับลุงหมีและผม หิ้วกระต่ายป่ากลับมาคนละ2ตัว แต่พรานสมนั้นกลับมามือเปล่า ได้แต่เพียงของป่าเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้น ซึ่งพอออกมานอกป่า ลุงหมีก็เห็นว่าพรานสมหงุดหงิดที่ไม่ได้สัตว์ ลุงจึงแบ่งกระต่ายไปให้ตัวหนึ่ง แต่ตาสมก็ไม่เอา แถมยังพูดกลับออกมาอีกว่า กูไม่เอาของมึงหรอกของที่กูไม่ได้หามาเองกูกินไม่อร่อย ซึ่งพอลุงผมได้ฟังก็นิ่ง ก่อนที่จะยิ้มขึ้นเบาๆแล้วก็แยกย้ายจากกัน ตาสมเองก็ยังหันมามองหน้าลุง แล้วก็บอกออกไปอีกว่า พรุ่งนี้ข้าว่าจะไปล่าสัตว์ที่ดงใหญ่ เห็นนายพจน์บอกว่าป่าแถวๆนั้นมันมีสัตว์ชุกชุมมากพรุ่งนี้ตี 4เจอกันเว้ย ตาสมพูดจบก็เดินหนีไป ผมเองก็นิ่งก่อนที่จะหันมองหน้าลุง เพราะหน้าลุงดูกังวลมาก ผมจึงถามลุงออกไปว่า ลุงหมีไม่อยากไปหรือครับ ซึ่งลุงก็ตอบกลับมา ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากไปหรอกแต่ข้าไม่เคยไป เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เองไม่ต้องไปกับลุงนะ พอลุงพูดแบบนั้นผมก็หงอยไปอย่างทันที รู้สึกแย่นิดหน่อย ที่ตัวเองจะไม่ได้ไปเจออะไรที่ตื่นเต้น ซึ่งพอรุ่งเช้า ลุงก็ออกไปพร้อมกับตาสมเช่นเคย ผมเองก็ได้แต่นั่งเฝ้ารอ จนกระทั่งสายๆลุงก็กลับมาพร้อมกับไก่ป่า 4-5 ตัว ตอนนั้นผมดีใจ ที่ลุงได้สัตว์ป่ามาเยอะ แต่พอหันไปมองตาสมโอ้โห ตาสมแกล่ากวางได้มาตัวใหญ่เลยทีเดียว ตอนนั้นผมมองตาค้าง ก่อนที่ลุงจะบอกให้ผมเอาของไปเก็บ ซึ่งหลังจากที่เก็บของ ลุงก็ดูนิ่งๆไป ผมเลยไปนั่งข้างๆแก แล้วเอ่ยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไปล่าสัตว์มาได้สัตว์ตั้งหลายตัวแต่เห็นแกไม่ค่อยสนุกเลย ลุงจึงหันมายิ้มพร้อมกับลูบหัวผมเบาๆแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าที่ที่ไปมาวันนี้ ลุงเองก็ไม่เคยเข้าไป ซึ่งด้วยความที่ไม่เคยไปนั้น ลุงหมีก็ต้องใช้สมาธิและสติเป็นอย่างมาก และลุงหมีเองก็รู้สึกแปลกๆว่าพอเข้าไปในป่ามันกลับเจอสัตว์เยอะแยะ แต่ทำไมหน้าป่าแห่งนี้ถึงไม่มีใครเข้ามาล่าสัตว์บ้าง และด้วยความที่มีสัตว์มากมาย มันทำให้เย็นนี้ตาสม ชวนลุงออกไปส่งสัตว์อีกเช่นเคย ซึ่งพอผมได้ยินลุงพูดแบบนั้นผมยอมรับนะครับ ว่าผมดีใจมากก็เลยจะขอติดตามลุงไปด้วย ตอนแรกลุงหมีแกก็ไม่ยอม แต่สุดท้ายก็ทนความดื้อของผมไม่ไหว ก็เลยเอออให้ไปด้วยในที่สุด ซึ่งพอตกเย็นผมกับลุงก็ออกไปเจอพรานสมณที่นัดหมายที่แกนัดเอาไว้ แต่พอไปถึงผมก็ถึงกับงง เพราะตาสมพาเพื่อนไปด้วยประมาณ 3-4 คนเห็นจะได้ ตอนนั้นลุงหมีก็ตกใจเพราะไปกันเยอะ แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไร เพราะรู้ว่าตาสมมีนิสัยยังไง แล้วทุกคนก็เดินทางเข้าไปยังป่าแห่งนั้นกัน ซึ่งพอไปถึง ผมกับลุงก็แยกย้ายจากกลุ่มของตาสมมา ลุงหมีค่อยๆเดินนำเข้าไป แต่พอก้าวเข้าไปได้สักครู่หนึ่ง ผมก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง จนตัวเองล้มนอนแน่นิ่งลง ซึ่งพอหยิบของสิ่งนั้นขึ้นมาดู กลับพบว่ามันเป็นป้ายไม้เก่าๆซึ่งมันก็อ่านไม่ออกว่าเป็นป้ายอะไร ลุงเองก็จับขึ้นมาดู ก่อนที่จะวางลง แล้วก็บอกให้เดินเบาๆจากนั้นผมกับลุงก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอกระต่ายป่าตัวหนึ่ง แต่ลุงก็ไม่ยิง เพราะวันนี้ลุงบอกว่าจะเอาแค่ไก่ป่าเหมือนเดิม และก็จะเดินเข้าไปในป่าลึกอีก หลังจากนั้นก็เดินต่อไปจนเจอไก่ป่า แกจึงได้ไก่ป่ามา4 ตัว ตอนนั้นผมรู้สึกสนุกสนาน ยุให้ลุงเอาอีก แต่ลุงบอกว่าพอแล้ว แล้วไปนั่งพักรอกลุ่มของพรานสมที่จุดนัดพบ ซึ่งพอมาถึงจุดนัดพบ ลุงมองซ้ายมองขวาก่อนที่จะก่อกองไฟขึ้นมา ในทุกครั้งที่ผมออกไปล่าสัตว์กลางคืนแบบนี้ ลุงจะพาผมนอนข้างๆกองไฟ แต่ครั้งนี้แปลกที่ลุงไม่ทำแบบนั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือเพราะลุงไม่ไว้ใจป่าก็ไม่รู้ ลุงขึ้นไปทำนั่งห้างไว้บนต้นไม้ แล้วก็ให้ผมขึ้นไปนอน โดยข้างๆนั้นก็มีลุงนอนอยู่ และลุงหมีก็ย้ำเตือนผมเสมอว่า อย่าส่งเสียงดังเป็นอันขาด และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามลงมาจากห้างแห่งนี้ ตอนแรกที่ผมได้ฟัง ผมก็คิดนะครับว่าลุงต้องการจะบอกอะไร ซึ่งพอผมฟังลุงจบผมก็นอนรอกลุ่มตาสม จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนดึกพอสมควร เราสองคนได้ยินเสียง เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่างห้าง เราจึงมองลงไปดูเจอกับหมูป่าตัวใหญ่มาก มันกำลังเดินวนเวียนอยู่ตรงที่ลุงวางไก่ป่าเอาไว้ ตอนนั้นผมเริ่มตกใจ เพราะไม่เคยเจอหมูป่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ผมรีบสะกิดลุงให้ยิง และผมก็อยากให้ลุงได้หมูตัวใหญ่ตัวนั้น แต่ลุงหมีแกก็ไม่ยิง แถมบอกให้ผมนอน โดยดึงเสื้อผมให้นอนลงเบาๆซึ่งในขณะที่นอนอยู่นั้น ผมก็รู้สึกได้ว่าลุงบ่นอะไรสักอย่าง ราวกับว่ากำลังจะท่องมนต์อะไรอยู่ ผมเองก็แอบพลิกตัวกลับมาดู เพื่ออยากจะมองหมูป่าตัวนั้นอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่า แต่พอหันไปมองก็ไม่เจอมันแล้ว จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง มันก็ยิ่งดึกและเงียบกว่าเดิมเยอะ ผมเหมือนได้ยินเสียงคนเดิน จึงลุกขึ้นนั่งมอง แล้วก็เห็นเหมือนมีกลุ่มคนเดินอยู่ ซึ่งเหมือนจะเดินหาทางออกจากป่า และออกห่างจากรัศมีกองไฟของผมไปเรื่อยๆ ซึ่งผมพอมองเพ่งมองดูดีๆ มันเป็นกลุ่มของตาสม ผมจึงเรียกให้ลุงหมีตื่น แล้วบอกว่าตาสมมาแล้ว พวกเขากำลังจะออกจากป่า ลุงเองเมื่อได้ยินเสียงผมเรียกก็รีบลุกนั่ง ตอนนั้นผมมองลุง ลุงมีท่าทีเหมือนง่วงๆ ผมจึงจะตะโกนเรียกพรานสม แต่อยู่ๆลุงก็เอามือมาปิดปากผมเอาไว้ พร้อมกับพูดเบาๆขึ้นมาว่า อย่าเรียก นั่นมันไม่ใช่พรานสม ลุงบอกแล้วไงว่าอยู่เงียบๆ นอนซะตอนนี้อย่าไว้ใจอะไรทั้งนั้น หากไม่ใช่ลุง พอลุงพูดแบบนั้น ผมก็เหลือบๆไปมองที่คนกลุ่มนั้น ที่ผมคิดว่าจะเป็นพรานสมและพวกของแก โดยมองผ่านความมืดสลัวๆ แต่แล้วก็พบว่าแววตาพวกนั้นเป็นสีแดงกล่ำ ดวงตาพวกนั้นกำลังจ้องมองมาที่ผมกับลุงนั่งห้างอยู่ ความรู้สึกในตอนนั้น มันทำให้ผมขนลุกซู่ กลัวจนฉี่แทบแตก อยากให้ตาสมรีบกลับมาถึงที่นี่ และก็อยากให้เช้าเร็วๆ คืนนั้นทั้งคืนผมนอนไม่หลับ จนกระทั่งถึงเช้า ตาสมก็ยังไม่กลับมา ลุงมีกับผมก็ออกตามหาแต่ไม่เจอ และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ บริเวณที่เราทำนั่งห้างนอนกันนั้น ไม่มีรอยเท้าของหมูป่า หรือว่ารอยเท้าของคนแม้แต่รอยเดียว ผมกับลุงหมีตามหาตาสมอยู่นานพอสมควร แต่ก็กลับไม่เจอ ดังนั้นเลยตัดสินใจกลับบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านออกมาช่วยตามหาอีกแรงหนึ่ง แต่พอมาถึงที่ทางเข้าป่าที่นัดเจอกัน กลับพบกระเป๋าย่ามของตาสมตกอยู่ ในใจของผมและลุงหมี เริ่มใจคอจะไม่ดีแล้วล่ะครับ ผมกับลุงหมีก็เลยรีบกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านก็พบว่า ตาสมกับพวกอีก4 คน นอนจับไข้หัวโกลนกันอยู่ที่บ้านตาสม ท่ามกลางชาวบ้านมากมายที่มาลุมล้อม ตอนนั้นลุงพยายามถามตาสมว่าเกิดอะไรขึ้น และกลับกันมาได้ยังไง แต่ตาสมก็ไม่พูดไม่จา พูดวกไปวนมา ซึ่งจับใจความได้เพียงแต่ว่าหมูยักษ์ตัวสีแดง หลังจากนั้นก็มียายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านพูดขึ้นว่า พวกมึงไปล่าสัตว์ที่ดงใหญ่มาใช่ไหม ตอนนั้นผมก็รู้สึกงง ว่ายายแก่คนนั้นรู้ได้ยังไง แล้วลุงก็ยอมรับว่าใช่ และเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ยายคนนั้นฟัง ยายแก่คนนั้นนั่งนิ่ง แล้วมองที่ตาพลานสมกับพรรคพวก พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ป่านั่นมันเป็นป่าช้าเก่า ไม่เคยมีใครเข้าไปล่านานแล้ว เหตุผลที่ไม่มีใครไป เพราะที่นั่นมันเป็นที่ฝังศพคนตายโหง และมันก็เป็นป่าที่ผีเฮี้ยนสุดๆโดยเฉพาะผีเสื้อแดง ซึ่งคนเสื้อแดงไม่รู้ว่ามาจากไหน โดนเสือกัดตายที่นั่นตามหาญาติไม่เจอเขาก็เลยเอาไปฝังไว้ในป่าช้า แล้วหลังจากนั้นเวลาใครผ่านไปผ่านมา ก็โดนผีหลอกแทบทุกราย ล่าสุดก็มีคนโดนหลอกให้เข้าไปในป่าช้านั้นจนช็อกตายอยู่ในป่า หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งอีกเลย พวกมึงนี่วอนหาที่ตายกันจริงๆหลังจากที่ยายคนนั้นพูดจบฉี่ผมแทบลาดออกมา คิดในใจเมื่อคืนกูอยู่ในป่าช้าทั้งคืนหรือ และผมก็แอบคิดว่า ลุงหมีคงรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนแต่เขาไม่เล่าให้ผมฟังแค่นั้นเอง แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้สูญเสียใครไป ส่วนคนในกลุ่มของตาสม หลังจากวันนั้นก็มีคนเสียสติไปหนึ่งคน ส่วนคนที่เหลือก็ต้องเข้าวัดรดน้ำมนต์กันไปยาวๆเลยนะครับ นี่สินะเขาถึงได้บอกว่าการมีสติตลอดเวลา มันจะนำทางเราให้ใช้ชีวิตแบบปลอดภัยได้ ต้องขอบคุณความมีสติและสมาธิของลุงหมีในวันนั้น มิเช่นนั้นอาจจะทำให้ผมกับลุงหมี ไม่สามารถออกจากป่านั้นได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ก็ได้ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างป่าช้าร้าง ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์อีกเช่นเคย สวัสดีครับ